โอ้ย เสียงปลาในน้ำบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลย วันนั้นเห็นน้ำแห้งเนาะ ตอนนี้ครับ ฟ้าคำรนคำราม ไม่รู้ว่าตกแถวไหน ฟ้าร้องลั่นตลอดเวลาเลยนะ ฮึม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  ปลานี่ จะได้ตัวหรือเปล่า ต้องดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ มาเจอกันอีกแล้วช่วงเย็นวันนี้นะครับ เลิกงานมาฝนตกตลอดเลย หาอะไรไม่ได้ วันนี้มีหน่อไม้ละ หน่อไม้ออกเยอะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันน่ะ แต่ว่าจะตัดไปได้สองอัน เพราะมันใหญ่แล้วนะ มันโตแล้ว อันอื่นจะถมไว้ก่อน ถมให้มันยาวๆ นะ ถมให้มันยาวๆ โอ้ สวยอยู่นะครับนี่ อีกหัวหนึ่งก่อน อันนี้เล็กนะ แต่ใช้ได้แล้ว แค่นี้ก็เจ๋งแล้ว ฝนตก ได้หน่อไม้แล้วนะครับ ลองตกปลาดูก่อนไหม อุ้ย วันนี้อยากจะลองตกตรงนี้ด้วยนะ เบ็ดไม้ไผ่ ฝนตกอย่างนี้ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะผมลองโยนไปเหมือนเดิม เบ็ดฝรั่งอะนะ ลองโยนไปอันหนึ่งก่อน เอาละสิ โอ้ เบ็ดติด เบ็ดติดไปแล้วคันหนึ่งอะ ทำไงอะ ลองดูนะไม่กินยังไงเดี๋ยวเราย้ายไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ต้องรอลุ้นดูว่า น้ำมันเยอะขึ้นนะฝนตกเนาะน้ำมันไหลมาละ ฝั่งนี้ก็ ปกติฝนตกก็นิ่งเงียบนะ เงียบตลอดเลย แต่อยากเห็นว่าตรงนี้เป็น ปลาที่มาจากคลองช่วงฝนตกน้ำไหลเงี้ยมันจะมาจะมีตัวหรือเปล่าเนาะ ฝั่งนี้ไม่แน่นะเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งโยน ไปตรงนู้นนะแล้วมันมีฟองอากาศขึ้นมา ต้องมาดูนะว่ามันจะ ดึงเบ็ดหรือเปล่าเนาะ ไม่ได้ซูมให้ดูนะครับผมถ่ายแต่ละครั้งนั้นเนี่ยมันมีฟองอากาศขึ้นมาหมดเลยใต้น้ำอ่ะ ผมคิดว่า มันมีโอกาสเนาะ ถ้ามันกินนี่มันปื๊ดไปเลยนะ ลุ้นกันฮะ ฝั่งนั้นก็กินเหมือนกันนะ แต่ผมอยากรู้ว่า ฝั่งนี้ปลาที่มันดึงเบ็ดดีๆมันเป็นปลาอะไร อาหารเน่าๆลองใส่ดู ไม่รู้กินหรือเปล่านะใส่ทั้งหัวไม่ขีด จะได้ลุ้นหรือเปล่าครับเพราะว่า ในน้ำเนี่ย พอฟองอากาศมันเริ่มผุดแต่ละจุดแต่ละจุดเนี้ย แปลว่าปลามันต้องอยู่ใต้น้ำแล้ว ฝนกำลังลงเม็ดอยู่หน่อยๆนะครับช่วงนี้ เปลี่ยนอาหารมาก่อน เอ๊ะหลุด เอาละไอ้คันไม้ไผ่เริ่มกินละสงสัยจะปลาน้อยหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดึงนะรอดึง มืดค่ำเร็วครับเพราะว่าฝนมันตกเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง ไม่ใช่6 โมงกว่าแล้วด้วย โอ้ยเสียง ปลาในนาปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มเลย วันนั้นเห็นน้ำแห้งเนาะตอนนี้ครับ ฟ้าคำลนคำรามไม่รู้ว่าตกแถวไหน ฟ้าร้องลั่นตลอดเวลาเลยนะ ฮึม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  ปลานี่ จะได้ตัวหรือเปล่าต้องดูกัน เหมือนจะกินนะแต่ไม่กิน ไม่รู้จะกินตอนไหน โอ้ นกกวักอยู่นู่น นกกวัก มานี่เลย มา ทำงานเหรอพี่ ทำงานไม่เลิกอ่ะ
คืนน่ากินอยู่
เอาแล้ว เอาแล้ว ดึงไหม โอ้ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว
เออ ปล่อยอีกแล้ว
ฟ้าหึ่มๆ ตลอดเลย น่าจะแถวพัทยาเนี่ยนะ
จะเข้าใกล้เข้าพรรษา ฝนจะมาถึงแล้วเนี่ย
เอาละ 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 โอ้ ฝนลงเม็ดหนักแล้ว โอ้ ลงหนักเลยทีนี้ ดึงไปแล้ว ดึงแล้ว โอ้ย
อู้มาเลย
โอ้ย เสียงฝนอู้มาแล้วครับ
โคน
โอ้โห ขอตัวก่อนดีกว่านะครับวันนี้ มาหนักเลย
อู้มาแล้ว
โอ้โห ครับยังไงก็ ขอตัวก่อนดีกว่านะครับ รู้สึกว่าจะหนักเลยรอบนี้นะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ วันนี้ก็คงจะได้กินหน่อไม้นะครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมือง ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้ก็ขอ ลี้ภัยก่อนนะฮะ ก็ยังไงก็ต้องลงคลิปนะครับ ไม่มีคลิปลงนะครับ คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆนะ ดูการใช้ชีวิตของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ นี่มาถึงบ้านก็ยังแบบตอนนี้2 ทุ่มนะ2 ทุ่มกว่า ก็ปล่อยๆตกๆไม่กี่หนักเลยนะฮะดูขนาดถังน้ำน้ำยังเต็มเลย ย่างปลาทูกลางสายฝนนะฮะ ก็ มีต้มหน่อไม้ด้วย ได้มาจากสวนนะ เลิกงานไปสวนฝนตก นี่ก็มาปิ้งปลาทู ซะหน่อย ไปงานศพมาก็ไม่ได้กินข้าวที่งานนะ ยังไม่ได้กินข้าวไม่ใช่ไม่กินข้าวยังไม่ได้กินข้าว ก็เลย2 ทุ่มอยู่ อาจจะไม่กินแล้วครับโอ้ยไฟ <laughs> เพื่อนๆ นี่ ไอตัวนี้ มันน่าจะ หนีออกมาตอนนั้นนะ เดี๋ยวผมจะจับขังไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ไปปล่อยที่สระดูดิ โอ้โห ตัวเล็บเลย นะ อยู่ในนี้ก่อน สงสัยโดดออก <coughs> ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ อยู่แถวนี้แหละ ฝนตกหนักเกิน